ที่เก้าไร่วันนี้นะคะ มีคนติดต่อมาขอซื้อแล้วที่ ยี่สิบ ล้านนะ โอ้โห ได้เห็นแค่ข้อความก็ขนลุกมากๆเลย คุณป้าท่านนี้อ่าได้คุยกับน้อยเมื่อช่วงเช้านะคะ มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจ ขายที่ไม่ได้นายทุนจะยึดก็เลยได้ส่งโฉนดที่ดินมาให้เรา เพื่อที่จะให้หลวงปู่ได้ทำการปลูกเสกเพื่อเปิดเนตรให้หาคนที่จะมาซื้อแล้ววันนี้โอ้โห
ตะวันนี้เตรียมมาก็เป็นร้อยร้อยใบ แต่ว่าหลวงปู่จะเสกให้ทีเดียววันพรุ่งนี้นะ
ยิ่งพูดยิ่งขนลุกขนาดพูดไปยังขนลุกไปเลยคุณป้าไลน์มาบอกว่าวันนี้มีคนมาขอซื้อที่แล้วเก้าไร่ยี่สิบล้านบาทอ่านในข้อความได้เลยไม่มีโจกตาไม่มีโกหกแน่นอนแล้วที่สำคัญวันนี้นะทั้งช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายนะคะเราได้ไปปริ้นเอกสารโฉนดที่ดินที่พี่ๆหลายๆคนได้ส่งมานะอ่าตามข้อความของคุณป้านะคะที่เป็นที่เดือดเนื้อร้อนใจได้ส่งข้อความมีหลายๆท่านเลยนะแต่คุณป้าท่านนี้คือเร็วด่วนทันใจมากๆเลยคือหลวงปู่ได้ทำการปลูกเสกวันนี้แล้วก็บุญญาบารมีหลวงปู่สุดยอดจริงๆเลยค่ะคือโอ้โหมีให้ประชาชนคนที่เดือดร้อนนี่คือได้แบบว่าได้บรรเทาความเดือดร้อนลงได้ดีมากๆเลยกับการได้ฝากโฉนดที่ดินนะคะบอกเลยว่าโอ้โหเป็นบุญและเป็นมหากุศลมากๆใครที่สนใจพรุ่งนี้หลวงปู่ก็ได้ทำการปลูกปลูกเสกอีกรอบวันพรุ่งนี้นะคะคือมีสองรอบวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้นะใครที่สนใจอยากให้เรา อ่าเป็นสะพานบุญให้นะคะก็สามารถบ้านเขียวได้เลยนะหรือว่าทักที่ข้อความใต้โปรไฟล์นะคะแล้วก็จะอ่ามาคุยกับน้อยเป็นการส่วนตัวได้เลยนะคะอันนี้เราเป็นสะพานบุญให้จริงๆเลยนะคะสำหรับคนที่ต้องการขายที่